ครับข้อควรระวังในการติดตั้งก็ห้ามติดตั้งในเครื่องปรับอากาศที่ ง่ายต่อการลุกไหม้ของแก๊สที่ติดไฟได้นะครับ เพราะว่าเครื่องปรับอากาศใช้น้ำยา R32 ถ้ารั่วซึมปริมาณมากๆสารตัวนี้จะติดไฟนะครับ ติดไฟแต่ว่าไม่ลุก การเลือกตำแหน่งในการติดตั้งอันนี้ก็ถามมาเยอะว่าเลือกตำแหน่งในการติดตั้งตรงไหนนะครับ อันนี้ก็อ้างอิงจากของไดกินเนาะ <laughs> ส่วนท่อที่ 2.5 เมตรของไดกินตั้งมาก็มีหลายแบรนด์ที่ว่าต้องเดินท่อ4 เมตร ห้ามตัดมั่งอะไรมั่งก็ถ้าเกิดเดิน 2 เมตร 2 เมตรจุด5กว่าก็ไม่ได้นะครับ เครื่องจะเสียงดังก็ได้ทำการแก้ไขก็ช่างบอยก็ตัดปัญหาก็ไม่ขายยี่ห้อนั้นเลยนะครับ เพราะว่า เราบางทีเราก็ไม่สะดวกเดิน 4 เมตรนะครับ อยากเดิน 2.5 เมตร 3 เมตรกว่า แล้วก็ตัดท่อทิ้งทำงานสะดวกนะครับ ก็ สวัสดีครับ ผมช่างบอย KonTamAir วันนี้เรามาติดแอร์ตัวใหม่ของ Daikin นะครับ รุ่น sabai plus รุ่นใหม่ขนาด 9,000 BTU ของ Daikin นะครับ ออกขายปี 2020 ก็ราคาประมาณ 16,900 นะครับ ก็อันนี้ยังไม่แน่ใจนะครับ ยังไม่ได้เช็คครับ ก็ราคาน่าจะประมาณนี้เนาะครับ ก็แอร์ตัวใหม่ของ Daikin ก็เพิ่มเติมตรงแผ่นฟอกอากาศ PM 2.5 ก็จะมีแผ่น PM 2.5 มาให้นะครับ การดีไซน์ตัวเครื่องก็จะคล้ายๆตัวเก่า ครับผม แล้วก็ใบพัดเป็นบานสวิงเดียวครับ มอเตอร์เป็น DC มอเตอร์นะครับ เป็นแม่เหล็กถาวรติดอยู่กับโครงกระรอกนะครับ ก็ตามคลิปที่แล้วที่ช่างบอยถอดให้ดู ครับรายละเอียดตัวเครื่องข้างในก็จะเหมือนกับรุ่นเก่านะครับ เปลี่ยนแต่ แผ่นฟอกอากาศ PM 2.5 ก็สเปคลึกๆ ช่างบอยยังไม่รู้นะครับ เพราะว่ายังไม่ได้เข้าอบรมสัมมนาเนาะก็ปีนี้ติดโควิดก็ อาจจะช้าหน่อยครับ ก็ตัวนี้ค่าไฟ 6,272 บาทต่อปี ขนาด 9,200 BTU นะครับ ต่อชั่วโมงก็ทำได้ 9,200 BTU ต่อชั่วโมง ค่า SEER ก็ 16.69 ครับ ก็เป็นรุ่นแอร์รุ่นอินเวอร์เตอร์ตัวใหม่เลย ก็ของไดกินกันจิ้งจกนะครับ ส่วนคอยล์ร้อนด้านหลังก็โครงเท่าที่เห็นก็เปลี่ยนรูปทรงใหม่นะครับ ก็มีที่ช่างบอยยกแอร์เมื่อวานก็เดี๋ยวดูคลิปนั้น ครับ ก็ที่ต่างกันเปลี่ยนไปก็คือข้อดีก็คือมีฝาครอบ บริเวณ service valve ให้นะครับ ที่เป็น จุดเชื่อมต่อเติมน้ำยา แต่ก่อนจุดนี้จะไม่มีฝาครอบเนาะก็เวลาไปติดคอนโดก็มีปัญหาน้ำหยดก็บางทีลูกค้าเอาเครื่องซักผ้าไว้ข้างล่างน้ำก็หยดลงเครื่องซักผ้านะครับ รุ่นนี้ก็แก้ไขปัญหาตัวนั้นได้ดีเลยก็ขนาดเล็กแล้วก็สามารถติดคอนโดได้โดยที่ไม่มีปัญหาน้ำหยดนะครับ ก็น้ำหยดก็จะเข้าไปในเครื่องก่อนถ้ามันมากๆมันถึงจะหยดลงนะครับ แต่ว่าก็น้อยครับ แล้วก็แผง แผงคอยล์ร้อนเคลือบ Bluefin ครับเป็นสารอะไรไม่รู้ช่างบอยเรียก Bluefin นะครับเพราะว่าชอบเรียก Bluefin ก็เป็นคอยล์ทองแดง2ชั้นนะครับ2ชั้นคือแต่ก่อนเนี่ยของ Daikin จะเป็นแผงด้านหลังแล้วก็มาด้านข้างนะครับ ครับยาวมาน่าจะเป็นชั้นเดียวแต่ว่าตัวนี้จะเป็น2ชั้นนะครับมีเฉพาะด้านหลัง2ชั้นซ้อนกัน ครับส่วนตัวด้านข้างทางฝั่งซ้ายมือที่ตรงข้ามกับ service valve ก็ปิดทึบไปเลยนะครับก็กันจิ้งจกกันอะไรหนาแน่นขึ้นไปอีกครับ <laughs> ก็เรื่องปัญหาจิ้งจกเข้าก็น่าจะหมดห่วงนะครับของ Daikin ตัวนี้ช่องต่อสายไฟพอเปิดฝาครอบออกมาก็จะเจอตัวปิดอีกชั้นหนึ่งก็กันแล้วกันอีกนะครับ <laughs> ก็ถือว่าสุดยอดรุ่นมหาอุดเลยนะครับ ก็ ตัวนี้ช่างบอยติดตั้งแล้วก็ลอง run คอมเพรสเซอร์ดูนะครับก็ของ Daikin หรือว่าของแบรนด์อื่นจะมีคู่มือการติดตั้งมาให้นะครับเป็นคู่มือการติดตั้งการใช้งานก็ช่างก็ถ้าเกิดอ่านแล้วก็อ่านครั้งเดียวแล้วก็ไม่ต้องอ่านอีกก็ได้ก็ช่างบอยจะมาบอกว่าข้อควรระวังเพื่อความปลอดภัยเนาะก็เป็นคำเตือนข้อควรระวังข้อควรระวังก็คือแนะนำครับ ติดต่อตัวแทนจำหน่ายที่ท่านซื้อเครื่องปรับอากาศ มาหรือช่างผู้ชำนาญ ในการติดตั้งอย่าพยายามติดตั้งด้วยตัวเองนะครับก็อาจจะเกิดอันตรายแล้วก็ทรัพย์สินเรื่องไฟฟ้าครับการคำนวณสายไฟการคำนวณปริมาณ สายไฟครับ แล้วก็อันนี้ Daikin แนะนำติดตั้งเครื่องให้สูงกว่าเด็กเอื้อมมือถึงอย่างน้อย 2.5 เมตรนะครับ ก็คอยเย็นเนาะคอยร้อนก็ตั้งพื้นวางพื้นก็ได้ ครับแต่ว่าถ้าคอยเย็นแขวนได้ก็ดีนะครับก็ 2.5 เมตร Daikin แนะนำว่า 2.5 เมตรเนาะ แล้วก็ต้องติดตั้งสายดินด้วยโปรดแน่ใจว่าติดตั้งสายดินนะครับครับข้อควรระวังในการติดตั้งก็ห้ามติดตั้งในเครื่องปรับอากาศที่ ง่ายต่อการลุกไหม้ของแก๊สที่ติดไฟได้นะครับเพราะว่าเครื่องปรับอากาศใช้น้ำยา R32 ถ้ารั่วซึมปริมาณมากๆสารตัวนี้จะติดไฟนะครับติดไฟแต่ว่าไม่ลุก <laughs> ครับแล้วก็ท่อน้ำทิ้ง โปรดติดตั้งท่อระบายน้ำทิ้งที่ห่างไกลจากกลิ่นเหม็นแล้วก็การกันตัวอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับก็ถ้าเกิดเราติดตั้งตามท่อน้ำทิ้งลงไปตาม ท่อระบายน้ำท่ออะไรถ้าเกิดมันมีกลิ่นเหม็นแอร์มันจะดูดกลิ่นเหม็นเข้ามาในตัวเครื่องภายในบ้านนะครับก็อย่าเอาท่อน้ำทิ้งไปลงที่มีกลิ่นเหม็นนะครับเพราะว่ามันดูดกลิ่นกลับมาได้ ก็สารความเย็นในวงจรมีอุณหภูมิสูงโปรดทำการเดินสายไฟเชื่อมต่อระหว่างตัวเครื่องเว้นระยะห่างจากท่อทองแดง ครับ ก็อย่าให้อยู่สายไฟอย่าให้อยู่ติดท่อทองแดงเนาะก็ถ้าจะติดก็มี ตัวหุ้มฉนวนหุ้มอะไรก็หุ้มไว้ด้วย แล้วก็ข้อควรระวังเฉพาะช่างผู้ที่ได้รับอนุญาตเท่านั้นที่สามารถทำการเติมปล่อยหรือกำจัดสารความเย็นก็ช่างจะเข้าอบรมสัมมนาทุกปีก็มีความรู้เรื่องการปล่อยการเติมน้ำยาแอร์นะครับ การเลือกตำแหน่งในการติดตั้งอันนี้ก็ถามมาเยอะว่าเลือกตำแหน่งในการติดตั้งตรงไหนนะครับ อันนี้ก็อ้างอิงจากของไดกินเนาะ 1ข้อควรติดตั้งภายในเครื่องนะตำแหน่งต่อไปนี้ก็ข้างบนกับข้างล่างก็ 30 มิลนะครับ ข้างบนถึงข้างล่าง แต่ว่าก็ 30 มิลก็ 3 เซนแต่ว่าก็เผื่อสัก 5 เซน 7 เซนดีกว่าครับ3มันน้อยมากนะครับ 3 เซนก็เอาเยอะๆหน่อย ช่องลมเข้าออกไม่มีสิ่งกีดขวางนะครับ ก็ข้างบนข้างล่างก็ด้านหลัง เครื่องไม่ถูกแสงแดดส่องโดยตรงนะครับ ก็ถ้าเกิดเราติดอย่าให้ ดูว่าอย่าให้แสงมันส่องเข้าเครื่องโดยตรง กับส่องเข้ารีโมทนะครับ 2 อย่าง แล้วก็ไม่ติดที่มีแหล่งความร้อนมีไอน้ำเตารีด แล้วก็พวกร้านตัดผมก็ไม่เหมาะนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นไอพ่นออกมาเลยนะครับ ก็เครื่องจะทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็ควรติดให้อากาศไหลเวียนได้ทั่วห้องนะครับ ก็ดูตำแหน่งดีๆ ครับ ความสูงแนะนำก็ 2.5 เมตรบอกแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือท่อน้ำยาของไดกิน ตั้งไว้อยู่ที่ 2.5 เมตรนะครับ 2.5 เมตรขึ้นไป รุ่น 9,000 ถึง 12,000 ได้ 15 เมตร ครับ ก็ถ้าเกิดเกินนั้นก็ ต้องมีการเติมสารความเย็นเพิ่มนะครับ แล้วก็อาจจะเพิ่มท่อเพิ่มไซส์เพิ่มขนาดก็ ถามช่างที่ติดตั้งนะครับ ก็สูงสุดก็ 15 เมตรสำหรับรุ่น 09 12 ครับ ส่วนท่อที่ 2.5 เมตรของไดกินตั้งมาก็มีหลายแบรนด์ที่ว่าต้องเดินท่อ 4 เมตร ห้ามตัดมั่งอะไรมั่งก็ถ้าเกิดเดิน 2 เมตร 2 เมตรจุด5กว่าก็ไม่ได้นะครับ เครื่องจะเสียงดังก็ได้ทำการแก้ไขก็ช่างบอยก็ตัดปัญหาก็ไม่ขายยี่ห้อนั้นเลยนะครับ เพราะว่า เราบางทีเราก็ไม่สะดวกเดิน 4 เมตรนะครับ อยากเดิน 2.5 เมตร 3 เมตรกว่า แล้วก็ตัดท่อทิ้งทำงานสะดวกนะครับ ก็ 2.5 เมตรขึ้นไปก็ถ้าเกิดยี่ห้อไหนติดตั้งแล้วไม่ดังไม่มีปัญหาก็ช่างบอยจะติดตั้งรุ่นนั้นนะครับ ส่วนตัวไหนที่ให้เดิน 4 เมตรก็ ตัดปัญหาทิ้งเลยก็ไม่ขายดีกว่าครับ <laughs> ตอนนี้เราก็ vacuum อยู่นะครับ ให้ช่างหนุ่ม vacuum ก็ใช้เวลา 30 นาทีเนาะ ซึบ ครับเราก็จะมากดตัว test เครื่องนะครับ ก็ปกติถ้าเคสก็กดเปิดธรรมดานะครับสำหรับตัวระบบธรรมดา แต่ว่าถ้าอินเวอร์เตอร์เราจะ test ที่ให้เดินรอบกลางเลยนะครับ ก็ให้ speed รอบกลางเลยครับ เพื่อที่เราจะเช็คกระแสแล้วก็เช็คน้ำยาให้มัน ได้ตรงเนาะเพราะว่าบางทีเรากดเปิดธรรมดาแล้วกระแสมันวิ่ง เดินรอบเบาแล้วก็คอมเพรสเซอร์ทำงานเบาบ้างดังแรงบ้างดังบ้างแรงบ้าง ครับเราก็จะให้มันอยู่ในรอบกลางนะคือโหมดปกติวิธีการเช็คเครื่องปรับอากาศในกรณีติดตั้งใหม่ก็กด temp กด temp ขึ้นลงกับ off พร้อมกันนะครับ กด temp กับขึ้นลงพร้อมกันจะขึ้น SC ครับ แล้วก็กดปุ่ม temp เลือก T นะครับ ให้เป็นตัว T ตัวนี้เนาะ ตัวนี้ กดปุ่มพัดลม ชึบ แล้วก็กดปุ่ม คู่ ครับ ก็จะปรากฏหน้าจอนี้ครับ ก็ตัวนี้เป็นการ test run เครื่อง ระบบอินเวอร์เตอร์เพื่อที่จะเช็คกระแส แล้วก็น้ำยาหรือว่าเราจะทำการปั๊มดาวก็กดแบบนี้ก็ได้นะครับ โอเคครับ โอเคเรียบร้อยแล้วครับสำหรับ Air Inverter รุ่นใหม่ของ Daikin 2020 ขอบคุณครับ เสร็จแล้วนะครับ